สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเกือบเที่ยงแล้วจ้า เข้าครัวไปแล้วก็สิทอดไข่ ผัดกะเพรา โอ้ยกะเพรากับทะเลเก็บ3 บาทนี่ล่าสุด พี่น้องเอ๋ย แล้วเก็บใบกะเพราก่อน ต่อจ้า พอลงเทศลงเกี่ยวเขาบัดนี้เขา จัดเองเลย เสียแล้วมั้ง ฮะ ไข่เจียว กระทะไหม้แล้วพี่น้อง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เธอโอ้ยนี่ รูไทยรูไทย ไม่สุดก็สิทธิ์ ทำเงือบ
พักผ่อนนิดนึงค่อยไปอาบน้ำหรอก
ไปเล่นน้ำ
ว่าให้เหงื่อมันเซาไหลก่อนนะเดี๋ยวมันสบาย
ไม่ใช่ไงที่ข้าใจว่าไปเล่นน้ำ
ให้สื่อสินะ
เป็น
ตอนไหนนี่
500
500คือได้ลายกว่ามือน่ะ
ไอ้เป็นลม
เออใครจะเริ่มกันชนะ ยังใครก็เอามา
อีแม่เส้นค่ะอีแม่
เออ
แม่ก็ส่วนตกใจเนาะ
บ่แล้วเอาตัว
จุ่มเพี้ยแม่
เกี่ยวเขาแรกทะเลกับพัว
ใคร
แม่นะ
เลิกอีกแหละ
เลิกรีรอได้ปะเนี่ย กินข้าวแรกก็ใช้มันแต่งเสือเมื่อเลยได้
อ้าว
ล่าสุดพี่น้อง
พี่น้องอีแม่จะได้กระพัวอีกแล้ว
เออ ทำแต่เมื่อแล้วเอาก็ให้เมื่อ
มันก็เมื่อบ่
มันว่าขายจากคือว่าเอามาเห็ดโดเทนโดท่านมันก็เสียหอดถูกเอามา บ่ได้มันว่าจาก
เมื่อกับเมื่อค่ะ
อ่ะเมื่อจ้ะ แม่ก็บ่ได้ว่าสิว่ากระเดียกระดอดอก อ่ะ กินข้าวแล้วมันกินข้าวก็จะกินเลย
แม่ แม่ไปข้าวแม่ไปบอกเขายัง
เอาแล้ว
โอ้ย
เสือแม่เด้มันจะเอาอยู่บอกที่มันเอา อันนั้นเลยก็ฟังเลย
อ้าว
เสือแม่ก็เสียโตแม่สิ
อืม
ไปบอกมัน
อย่าพาว
พี่น้อง ทอดไข่พี่เนื้อเทนค่ะน่ากินมาก
ปุ่นตามกล่องไปพูดอีกด้วย ไปหาแม่ปุ่น
ไปยังแม่ก็
ไป
ใช่แม่อยู่พี่ค่ะ
สิไปยังจะไปจะ
พูดไปได้นะ
ไป
อุ้ยไพ่แม่ผู้บ่าวบ่แม่ แม่พี่โดดลงไปให้นะแม่สองคนนั่น
แม่
ครับใช่ไหม
เอาลูกแต่น้ำมันอยู่เลย
อ่า หอมจังเลย วันนี้กับข้าวกันนะ เทนนะคะ เกี่ยวข้าวแม่แล้วบัดนี้ ไม่มากเยอะ ท่านบ่มากับกินมาบ้านมาอื่น
มันเคยอะไรนะ นี่ก็เด็กมันจะไปหาหมอด้วย
ฮะ เป็นไร ฮะ
ไปหาหมอ โอ้ผมมีซีอิ๊วดำว่ะ
มันมีเบิร์ดเลย นะฮะ ผัดกะเพรา
หมู 2 โลเหลืออีก3 ตอนนั่นเนี่ย
น่ากินมากเลยค่ะ
ปรุงเลยนะจ๊ะ เอาแค่นี้ใส่เลย
สวัสดีพี่น้องเอาเช่นบ่มันฟังเลยมันพอบ่ไม่อยู่อันนั้นนะ
บอกหาเพนมาชิมเด้ เผ็ด
มันนี้วันยังวันพุธบ่โอ้ยคือตาเป็นบ่ได้
อืม
แล้ววันพฤหัสค่ะได้อันนี้
รหัส ซีอิ๊ว ลงไป
แม็กซี่ ทอดหอย
ป้า
จุแม่
มือหนักไปหน่อยนะ
มือหนักไปหน่อย หากินหมกโม่กับพี่น้องไอ้พี่น้อง
จ้ะ
เอ้ย เดี๋ยวไปลงข้างนะ
ไข่เจียวกันแล้วแล้วท่านผู้ชมเอ้ย จ้ะ ไข่เจียว8หน่วย ลงมือเองมันพอตอนเทศจะไปทางใดอาจจะไปเกี่ยวเขา ลุงเด้ลุงเท่นเด้ หืมอาทิตย์ลุงเท่นเด้ น้าเรียกพลอยแม่หน่อย มาชิมดูผัดกะเพรา ลุง ลุง ต่อพี่น้องกันบ้านนี่เอาไม้พอลงเช่นซิมเบิ่ง
ไม้ใบกะเพราอ่ะ
นี่ไงชิมดูก่อนนี่ลุง ไปกะเพราลงก่อนนี่ลุง
ยังเนื้อมันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
สบายดีด้วยพี่น้องพอลงเช่นมาพอดีแล้วค่ะ เก็บเครื่องปรุงก่อน ไม่เผ็ดไม่หวานบอก ขอดูใกล้ๆหน่อย สุกแล้วใช่ไหมเนื้อลง
สุกแล้ว
เดี๋ยวให้ลุงเคนมาไว้ตัวนี้ก่อน ไข่เจียว หมู2 โลเกือบเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ หมดจอมากินนำกันเด้อมาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีสบายดี